เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับวันพั้นแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้าและตอน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไปไหน คือวันพั้นแมนเนี่ยเวลามันลงกันนะครับตอนมันค่อนข้างคาบเกี่ยว หรือบางทีหนึ่งตอนเนี่ยมันมีสองฉากย่อยขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็นับเป็นตอนใหม่นะครับมันเลยทำให้ตอนเนี่ยมันถูกดันไปเรื่อยดังนั้นแล้วต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอนับตาม Official ที่ตัวอาจารย์มุรตะกับทางอาจารย์วันเนี่ยปล่อยออกมาเลยก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นในตอนหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยจริงๆมันก็คือเท่ากับตอนที่แล้วนั่นแหละหรืออาจจะเป็นตอนก่อนๆที่เราพลาดไปนะครับคือผมไม่รู้ว่าพลาดไปไหนเหมือนกันเพราะบางทีวันพั้นแมนอ่ะจู่ๆมันก็อัพกระโดดข้ามตอนมาเลยยกตัวอย่างเช่นไม่มีตอนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและข้ามมาหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าไม่มีหนึ่งร้อยห้าสิบสองโดดมาหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นตามนี้นะตอนไม่ได้หายไปไหนผมไม่ได้ทำข้ามแต่บางทีมันเกิดจากข้อผิดพลาดทาง Official นะครับหรือบางทีมาจากที่คนแปลกันเองนี่แหละที่เอาไปแปลเป็นเวอร์ชันอังกฤษมาทำให้ตอนมันคลาดเคลื่อนเพราะงั้นต่อจากนี้ผมขอนับจากหน้าปกแล้วกันมาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนี้สำหรับผมตรงๆนะค่อนข้างอิงเหมือนเวอร์ชันอาจารย์วันเยอะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเลยคือหน้าปกครับเราจะเปิดหน้าปกนี้กับไซโคสจิตเคเซ็กซี่ขยี้ใจสัสๆตัวไซโคสเนี่ยเป็นละครที่ผมชอบรองลงมาจากฟุบุกิเลยนะครับถ้าพูดถึงความเซ็กซี่โอเคเข้าเรื่องดีกว่า <laughs> แสดงความหื่นเฉยเลยกูคือเปิดเรื่องมาเนี่ยมันจะมีการอธิบายเกี่ยวกับคำว่า King Engine ครับ King Engine เนี่ยคือท่าไม้ตายของ King ถูกไหมสำหรับเหล่ามนุษย์ประหลาดแล้วเนี่ยท่าเนี้ยมันคือสัญลักษณ์แห่งความกลัวรวมไปถึงสัญลักษณ์แห่งความตายเพราะเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ประหลาดได้ยินเสียงนี้สิ่งสิ่งเดียวที่เขาต้องพบเจอมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือความตายนั่นเองเสียงนี้เนี่ยคือเสียงเรียกแห่งมรณะสำหรับพวกมนุษย์ประหลาดอย่างแท้จริงแต่ทว่ากลับกันครับสำหรับมนุษย์ประหลาดที่เป็นพวกภัยพิบัติระดับมังกรหรือแม้แต่จะเป็นอสูรบางตัวก็ตามพวกมันที่มีความมั่นใจในตัวของตัวเองเนี่ยกลับยิ่งเป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้พวกมันก้าวแข็งแกร่งมากขึ้นต่อไปและจริงๆในตอนนี้เนี่ยมีการแก้ไขแล้วนะครับคือทางอาจารย์โมตะได้วาดปีศาจน้ำมาเพิ่มแล้วจากในตอนก่อนที่ไม่มีเพราะถ้าตามเวอร์ชันอาจารย์วันแล้วเนี่ยปีศาจน้ำต้องมารวมตัวด้วยมันจะมีมนุษย์ประหลาดประมาณสามตัวที่จะต่อสู้กับคิงนั่นคืออสุจิทองคำราชันยาจกแล้วก็ปีศาจน้ำนะครับเนื่องจากในตอนที่แล้วไม่มีในตอนนี้เขาก็แก้ไขเพิ่มมาให้แล้วคิงที่เห็นเหล่ามนุษย์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้พูดประโยคเดียวขึ้นมาเลยว่าตายตายแน่ๆไอ้สัตว์ยังไงก็ไม่น่ารอดก่อนที่พวกมนุษย์ประหลาดระดับมังกรเนี่ยมันจะเริ่มพูดคุยกันว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมว่าปกติคิงสู้ยังไงวะเพราะพวกเขาเนี่ยพยายามเก็บเกี่ยวข้อมูลของคิงเต็มที่แล้วครับแต่ไม่เคยได้ข้อมูลมาเลยมนุษย์ประหลาดที่ส่งไปหาคิงก็ไม่เคยรอดชีวิตกลับมากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปตายอีท่าไหนแล้วแต่ละตัวไอราชันคนยาจกเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าในบรรดาฮีโร่คลาส เอส ทั้งหมดคิงเป็นคนเดียวรองจากบาสที่พวกเขาไม่มีข้อมูลเลยคือบาสมันไม่เคยปรากฏตัวจะไม่มีข้อมูลก็ไม่แปลกถูกไหมแต่คิงเนี่ยปรากฏตัวบ่อยเดินเอื้อระเหยลอยชายไปเมืองนู้นเมืองนี้ไม่มีข้อมูลเหี้ยอะไรเลยครับไอ้ราชันคนยาจกก็เลยคิดว่าทางสมาคมฮีโร่เนี่ยมันตั้งใจเก็บข้อมูลของคิงไว้เป็นความลับหรือเปล่าวะอาจจะเป็นไพ่ตายก็ได้ถึงแม้ตอนนี้พวกเขาจะมีตัวประกันเป็นฮีโร่คลาส เอส สองคนนั่นก็คือจีนอสพระเอกของกูพระเอกในดวงใจกูเลยและคนที่สองทัตสึมากินะครับคู่จิ้นณเวลานี้ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะประมาทไม่ได้เด็ดขาดแม้ต่อให้มีตัวประกัน ซึ่งพอเริ่มพูดคุยกันเสร็จปุ๊บความกาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเว้ยราชันยาจกเป็นคนแรกที่คิดจะลงไปต่อกรกับคิงครับเขาเนี่ยได้ใช้กระสุนแสงขนาดยักษ์ขึ้นมาโอ้โหสัตว์อย่างกับบอลเกนกิเตรียมตัวโจมตีไปที่คิงคิงเลยถามเหมือนว่าใช่อาจารย์วันเป๊ะเลยนะถ้ากูโดนแสงได้เข้าไปเกิดอะไรขึ้นราชันยาจกก็เลยบอกมาว่าปกติถ้าโดนเข้าไปก็น่าจะตายแหละไม่น่าจะเหลือแม้แต่กระดูกเลยคิงก็บอกอ๋ออย่างนี้นี่เองหลังจากนั้นราชันยาจกเตรียมตัวที่จะปล่อยนะครับคิงก็บอกเดี๋ยวนี่แกยังไม่รู้ตัวอย่างนั้นเหรอราชันยาจกนิ่งนิ่งรู้ตัวเหี้ยอะไรวะรู้ตัวเหี้ยอะไรคิงก็เลยบอกว่าฮะ <laughs> ไม่ก้มดูที่ขาตัวเองก่อนอย่างนั้นเหรอราชันยาจกแม่งตกใจเว้ยก้มลงไปมองอะไรที่ขากูมีอะไรคิงเลยบอกว่าจุดที่มึงยืนน่ะรู้ไหมว่ามันไม่ balance กันการที่มึงยืนนะจุดจุดนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ไม่กลัวว่าตัวเองจะปล่อยแสงพลาดเลยหรือไง ราชันคนยาจกก็งงเอ๊ะ เออถ้ากูยืนแบบนี้แล้วกูปล่อยแสงพลาดกูจะล้มเหรอไม่เดี๋ยวก่อนมันต้องมีความหมายที่อะไรแอบแฝงแน่ๆไอ้สัสกาวกาวกูบอกเลยตอนเนี้ย <laughs> คือราชันยาจกแม่งคิดว่าหรือว่านี่เป็นคำเตือนวะคือมันจะบอกว่ามันสามารถโจมตีกูได้หลังจากที่กูปล่อยลำแสงไปอย่างนั้นเหรอเวรแล้วตอนแรกอาจจะลองของลองเชิงไม่สักหน่อยกลายเป็นว่ากูโดนลองเชิงเองซะงั้น <laughs> กาวกาวจัดจัดนาทีนี้หรือว่าคิงเนี่ยมันมีความสามารถในการตรวจสอบจุดอ่อนของศัตรูวะราชันคนยาจกที่คิดได้ดังนั้นเนี่ยเหงื่อแตกเลยครับเหงื่อแตกเลยมันก็บอกว่าคิง นี่ฉัน วิ่งเต้นอยู่บนมือแกตลอดเลยอย่างนั้นเหรอคิงก็แบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรวิ่งเต้นอะไรความแตกเหรอหรือว่าเรื่องที่กูเป็นมนุษย์ธรรมดาความแตกกันเหรอคิงก็เลยบอกว่า <laughs> ฉันเนี่ยมันก็แค่ regular human หรือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นเองนะราชันยาจกราชันยาจกที่ได้ยินก็ตกใจไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้ความจริงว่ากูมีพลังได้เพราะท่านเทพแต่ร่างกายของกูยังเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาไอ้สัตว์มันโดนไปไกลมันโดนไปไกลมากก่อนที่มันจะหันไปหาพวกอสุจิทมินไว้แล้วบอกว่าไม่ได้การละถ้าความจริงนี้แตกออกไปว่าร่างกายของกูเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาชิบหายกูชิบหายแน่ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นครับพี่แกก็เลยปล่อยพลังโจมตีใส่คิงแต่ก่อนกระสุนบอลแสงจะออกไปเนี่ยทางด้านของซอมบี้แมนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและบีบคอของมันไว้ซอมบี้แมนได้พูดไปว่าโอ้โหกูเองก็เกือบตายเหมือนกันมึงเล่นส่งกูไปยันเห็นแม่น้ำซันสุเลยนะคือสรุปแล้วซอมบี้แมนเนี่ยมีสิทธิ์ตายนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเพิ่มข้อมูลให้นิดนึงซอมบี้แมนเนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟูการคืนชีพขึ้นมาก็จริงแต่คือในกรณีที่พี่แกถูกลำแสงและหายไปทั้งตัวไม่เหลือเศษเสี้ยวส้นตีนอะไรเหลือไว้เลยไม่เหลือเนื้อเยื่อหรืออะไรเงี้ยแกไม่สามารถคืนชีพได้นะครับต่อให้เป็นซอมบี้แมนก็ตายได้นะอันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้เผื่อคิดว่าพี่แกเป็นอมตะไอทางด้านของราชาคนยาจกที่โดนจับคอเนี่ยก็แบบมึงไม่ตายได้ไงวะซอมบี้แมนก็บทไงบทกู บทกูไม่ได้ให้กูตาย ก่อนที่อสุจิทมินเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยช่วยเอาซอมบี้แมนออกไปหน่อย เพราะพี่แกเนี่ยไม่สามารถยิงลำแสงใส่ซอมบี้แมนได้เพราะถ้ายิงลำแสงใส่ซอมบี้แมนพี่แกเองก็จะได้รับผลกระทบหรือ damage ไปด้วย อย่างที่บอกมีการเฉลยไปตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะครับว่าร่างจริงๆของราชันยาจกเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่ใช้พลังแสงได้เฉยๆดังนั้นถ้าเขาโดนโจมตีเนี่ยก็บาดเจ็บได้เหมือนกันไออสุจิทมินก็บอกว่าไม่ทำไมกูต้องไปช่วยด้วยล่ะถ้ากูเปิดช่องโหว่ให้เดี๋ยวคิงมันก็จัดการกูสิก่อนที่เขาจะหันไปมองปีศาจน้ำครับว่าทำไมปีศาจน้ำถึงไม่โจมตีคิงเลยทั้งๆที่คิงเป็นตัวอันตรายเสร็จโดนวางกาวไปอีกหนึ่งมันได้บอกว่าหรือว่าคิงหรือว่าคิงลบจิตสังหารออกคือปกติแล้วปีศาจน้ำเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับคนที่ปล่อยจิตสังหารออกมาถ้าสมมุติคุณสามารถต่อสู้ได้โดยไม่ปล่อยจิตสังหารเลยปีศาจน้ำถือว่าไม่อันตรายเลยครับ คือมันมโนไปไกลขนาดที่ว่าคิงเนี่ยปล่อยจิตสังหารออกมาเป็นเพียงแค่มดซึ่งปีศาจน้ำก็มองว่ามดไม่ได้เป็นอันตรายก็เลยไม่โจมตีเปล่าไอ้สัสความจริงไม่ใช่เลยความจริงคือคิงเนี่ยมันเป็นมนุษย์ธรรมดามันไม่ได้อันตรายไงปีศาจน้ำก็เลยไม่สู้นั่นเลยทำให้อสุจิทมินเนี่ยเหมือนคิดว่าตัวเองโดนดูถูกอยู่ครับในตอนนั้นเองที่จักรพรรดิเด็กเนี่ยได้บอกสัญญาณไปยังฮีโร่คนอื่นๆที่ยังเหลือรอดอยู่คือแผนของจักรพรรดิเด็กเนี่ยต้องการให้ฮีโร่ทุกคนช่วยไล่ต้อนพวกมนุษย์ประหลาดให้มาอยู่ในแนวเดียวกันซึ่งพอมันมาอยู่ในแนวเดียวกันแล้วใช่ไหมเราเนี่ยจะสามารถจัดการมันได้ง่ายขึ้นและสิ่งที่จะจัดการมันได้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่คือคิงนั่นเองครับจักรพรรดิเด็กได้บอกว่าเขาอ่ะจะให้คิงอ่ะใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Ultimate Hellfire Bird Wave Motion Cannon หรือคือระเบิดล้างปืนเผาผลาญชิบหายวายป่วงนั่นเองซึ่งคิงก็คิดในใจว่าไอ้สัตว์กูกูใช้ไม่ได้กูใช้ไม่ได้แล้วมึงจะมาคาดหวังอะไรกับกูแต่ว่าทุกคนเนี่ยได้คิดไปแล้วว่าคิงใช้ได้ครับคิงได้คิดในใจว่าโอ้โหโยนภาระโยนภาระมาให้กูชัดๆและในตอนนั้นเองที่ทางด้านของอสุจิทมินได้พูดขึ้นว่าคิงการจะจัดการกับแกดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ร่างสุดท้ายแล้วสินะเขาได้รวมร่างกับทางด้านของสเปิร์มที่เหลืออยู่ทั้งหมดครับซึ่งร่างร่างนั้นเนี่ยได้ปรากฏออกมามีชื่อว่า Platinum Sperm มันเป็นร่างสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วจริงๆเป็นร่างที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจากเซลล์หลายๆล้านล้านเซลล์นั่นจึงเกิดมาเป็นแพลตินัมนั่นเองครับซึ่งร่างร่างนี้เป็นร่างใหม่ที่ปรากฏขึ้นในเฉพาะเวอร์ชั่นภาพสวยเท่านั้นและในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนี้ก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้เลยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันพั้นแมนในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามก่อนอื่นเลยถ้ามีคำหยาบอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยคือในตอนนี้มันกาวจริงอ่ะมันเลยต้องใส่คำพูดประมาณนี้เพื่อดึงอารมณ์ออกมาเว้ยคือถ้าสมมติถ้าทุกคนไปเห็นหน้าเห็นภาพหรือตามที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยทุกคนจะรู้ได้ว่ามันเป็นอะไรที่มันรู้สึกกาวซึ่งมันสำหรับผมนะเออลิ้นพันสำหรับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากครับคือยกเวอร์ชันต้นฉบับของอาจารย์วันได้มาเป็นอย่างดีเลยจริงๆขยายความเพิ่มเติมจากของเวอร์ชันอาจารย์วันด้วยใส่มุกให้มากขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าพอผมอ่านเวอร์ชันเนี้ยมันฮากว่าและสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับนั่นคือ Platinum Sperm นั่นเองซึ่งมันเป็นร่างใหม่ของ Black Sperm ไม่เคยปรากฏขึ้นในเวอร์ชันอาจารย์วันไม่เคยปรากฏขึ้นในเวอร์ชันไหนและแม้กระทั่ง fan-made เองก็ตามไม่เคยปรากฏนะครับอันนี้เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของพี่แกเลยตรงนี้แหละครับที่เริ่มน่าสนใจ เพราะถ้าในเวอร์ชันอาจารย์วันผมจะไม่ผิดมันมีการดวลความเร็วหรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมสลับกับเวอร์ชัน fan art ไหม แต่ถ้าในเวอร์ชัน Platinum Sperm เนี่ยมันสามารถใช้ความเร็วได้ มันจะไปอิงกับเวอร์ชันนั้นที่แบบว่าเฮ้ยมันเตะต่อยคิงแล้วคิดว่าคิงหลบได้ ซึ่งจริงๆพี่แกมโนไปไกลเลยว่าพี่แกต่อยซ้ายคิงต้องโผล่มาซ้าย แต่จริงๆคิงไม่โผล่ไปไหนยืนอยู่กับที่น่าจะเป็น fan-made ปะวะผมไม่มั่นใจเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าความสามารถของ Platinum Sperm เป็นอย่างไร แต่ที่มั่นใจเลยผมว่าน่าจะเพิ่มความเร็วนะ เพราะในเวอร์ชั่นของ Golden Sperm เนี่ยของเวอร์ชันภาพสวยเขาก็ปรากฏออกมาแล้ว ว่ามันมีการอัปเดตความเร็วเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างสูง พอมาเป็นแพลตินัมที่มันเหนือกว่า Golden ไปแล้ว ผมว่าความเร็วน่าจะเพิ่มขึ้นโคตรเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเทียบกับแฟตหรือทางด้านของโซนิกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันไปอีกทีก็แล้วกัน เอาว่าถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วในคลิปนี้ครับขอถามนิดนึงความกาวหรือความมโนไปเองของแต่ละคนที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้นะคุณชอบของคนไหนมากที่สุด ผมมีให้เลือกสามคนนะ คนแรกคือทางด้านของราชันยาจกที่คิงเตือนเรื่องเท้า คนที่สองคือทางด้านของแบ็กสเปิร์มที่คิดว่าคิงเนี่ยไม่ได้ปล่อยจิตสังหารออกมาเลย และคนที่สามคือทางด้านของจักรพรรดิเด็ก ที่จะให้คิงใช้ท่าไม้ตายส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยไม่เคยมีระบุในฐานข้อมูลมาก่อน คิดมาเองด้วยนะ แถมแม่งยังคิดด้วยว่าคิงเนี่ยมีร่าง super power เหมือนซุปเปอร์ไซย่าด้วยไอ้สัตว์ตอนนี้เนี่ยคือโดนวางกาวหมดทุกคนเลยนะครับแม้แต่ฝั่งเดียวกันไม่ยังโดนกาวของคิงเลย คุณชอบความกาวของคนไหน ราชันยาจกแบ็กสเปิร์มแล้วก็จักรพรรดิเด็กลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีแล้วครับ ไว้เจออีกทีในคลิปหน้าสเก็ตกันครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้าเจ้านี่ถ้าในคลิปนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรือคำหยาบที่มาใช้เพื่อความบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ ผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ